ยายจะหว่านถี่หลายเด้อยาย
เออ หว่านอยู่นี่เด้ ข้าวปลูกมันพอดีแล้วเด้ ข่อยกะไว้ว่านี่สิหว่านพอดีเนี่ย
จะหว่านถี่หลาย มาหยับออกไปอีกแน่
เอ้า เท่านี้แหมวิ
เออ หยับออกไปอีก จะหว่านถี่หลาย มันเหลืออยู่อีกท่งหนึ่งอยู่เด้ บ่ทันได้แนวข้าวปลูกน่ะ
เว้ย เจ้าไม่เว้าจิลิกจอกหลอกแท้เท่านี้แหม
ข้อยสิเว้าหยังจิลิกจอกหลอก เขาเว้าความจริงตั๊ว
หว่านอยู่นี่ นี่ข่อยกะว่ามันพอดีแล้วเด้ ข่อยกะว่ามันพอดีเด้เนี่ย หว่านข้าวปลูกเนี่ย
ถี่เด้เนี่ย
มันบ่ถี่ดอก
เพื่อ มันพอดี ท่งหนึ่งแน่ เพื่ออีกท่งหนึ่งแน่ เฒ่าเบิ่งเปียง มันถี่ มันถี่ อย่าหว่านถี่หลาย โอ้ย ดีบอกว่าฟังเนาะ
เอ้า ข่อยกะหว่านอยู่นี่เด้ ข่อยหว่านพอดีแล้ว
พอดีจังได๋กล้าดิเนี่ย เจ้าสิหว่านอีหยังถี่ปานนี้
ข่อยกะไว้ว่าพอดี พอดี
มันบ่ดีจังได๋ เผื่อท่งหนึ่งอีกแน่ เพิ่นเว้าแนวข้าวปลูกไว้
ท่งหนึ่งไส ข่อยถามเจ้าเนี่ย
ท่งเลาะๆกันนี่ล่ะ เนี่ย เลาะๆกันนี่ล่ะ เพิ่นเว้าแนวข้าวปลูกไว้ เพิ่นอยากได้แนวข้าวปลูกนำเฮา
เลาะๆกันไสเฒ่าพื้มเมย
เลาะๆนี่ล่ะ
ฮะ เว้าอยู่นี่ อันนาท่งนี้ซั่นติเว้าแนวข้าวปลูกไว้อะ
เออ เพิ่นอยากได้แนวนำ
สิอยากได้แนวนำจังได๋ ข้าวปลูกข่อยเอาไว้พอดีแล้ว ข่อยบ่เหลือ
มันถี่เด้ เจ้าหว่านถี่โพดเด้เนี่ย
เจ้าสิมาหว่านนาเจ้าของห่างๆจังได๋
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ย เจ้าจะไปหว่านถี่หลาย มันก็เป็นกล้าซั่นตั๊ว มันสิมีฮวงมีนั่นดื้อ
มันบ่กล้าบ่เกิดดอก หว่านโลด
โอ้ยเนาะ เจ้าสิมาเฮ็ดเล่นบ่ได้เด้จังซี่ ก็จังว่าเผื่อท่งอื่นอีกแน่ เขาอยากได้แนวนำ ข้าวเฮามันงาม เจ้าเข้าใจไป
ข่อยถามดีๆแน่ ที่ว่าเว้าอยู่เนี่ย เจ้าเหลือข้าวปลูกเนี่ย ไว้ถ่ายนาผู้สาวเก่า
เออ เนี่ย มาเว้าแนวนำข่อยเนี่ย อยากได้แนวข้าวนำเจ้าอ้าย คือสิอ่อน คือสิหวาน หู มันคือสิหอมพะนะ <laughs> อยากได้ฮอดแนวคน <laughs> เอ้ย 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 หว่านเนี่ย ซ้ำเนี่ย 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 จะไปหว่านถี่หลาย เจ้าเข้าใจไปบัดเนี่ย
มึงมาจังได๋ก่อน บักทึม บักเฒ่า มึงมาจังได๋ก่อน มึงมาจังได๋ก่อน เว้าใหม่ให้กูฟังชัดๆเบิ่งก่อนน่ะ ฮะ อยากได้แนวข้าวปลูกไว้ถ่ายเขานะ สาวข้างๆเนี่ย
เออ
ติ อ๋อ ติ
เออ
เขาอยากได้แนวคนพร้อม
แม่น
ติ โอ้ย กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว เป็นหยังคือบอกให้กูหว่านถี่ๆห่างๆแท้เหรอ กูสิหว่านมันถี่ๆมันก็ได้เหรอ ถี่ๆไปเนี่ยมันเป็นหยังเนี่ยเหรอ เหรอ เหรอ
จะหว่านถี่หลายวิ
หว่านไปเนี่ยเหรอ บ่ต้องให้หัวมันดอก น้ำใจกูกันน่ะ บ่พอใจแม่นบ่ อยากให้เขาอีกแม่นบ่ มา บักห่ามึงเอ้ย บักห่ามึงเอ้ย เหรอ อ้าว ตัว เหรอ มาสวนคักแท้เหรอ ตาหัวปีคักแท้เหรอ ขนาดหว่านข้าวก็ยังคิดฮอดกัน หือ บ่ต้องกินหัวมันดอก กูสิหว่านเบิดนี่ละ เหลือปานใดกูก็สิหว่านลงนี่เบิดละ ถี่ก็ซ่างหัวมัน หือ ปาดโธ่ หัวนี่แม่เหรอ หือ หือ หือ